อยากขายของแต่ไม่รู้จะขายยังไง ขายอะไร แนะนำมาที่นี่เลยสำเพ็งเมืองเลยศูนย์กระจายสินค้าขายส่งทุกอย่าง 20 บาทภาคอีสาน ศูนย์กระจายสินค้าที่มีสินค้าให้เลือกมากกว่า 1,000 รายการ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเบตเตอร์เลตของเล่นเครื่องครัว เครื่องเขียน เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าพลาสติก gift shop อุปกรณ์ไอทีที่ร้านเรามีครบ จะช็อปผ่านทางหน้าร้านหรือผ่านทางออนไลน์ก็ได้ พร้อมบริการจัดส่งฟรีในพื้นที่ใกล้เคียง ร้านตั้งอยู่ที่ 68/15 ถนนเลยเชียงคาน สังเกตป้ายสีส้มโกดังสำเพ็งเมืองเลย ใกล้โรงเรียนเทศบาล 5 เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามได้ที่เพจ ขายส่งทุกอย่าง 20 ภาคอีสานสำเพ็งเมืองเลย หรือโทร 0956724624